สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BMB Family นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันดีของบ้านเราค่ะ เป็นวันพฤหัสบดีที่ 22 สิงหาคม 2567 นะคะ วันนี้มีเรื่องดีๆหนึ่งเรื่องก็คือ มิ้นท์จะไปรับรถครอบครัวนะคะ1คัน คันใหม่เข้าบ้าน BMB Family ของเรานะคะ เอาไว้พาน้องโบ๊ทไปเที่ยว ไปพักผ่อนที่ไหนตอนไหนได้แบบว่านั่งกันสบายๆนะคะ ก็เป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งนะคะของบ้านเรานะคะ ที่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะ เราไปดูรถใหม่ด้วยกันเลยค่ะ นี่นะคะ น้องใหม่เข้าบ้าน BMB Family ของเรา มารับน้องเข้าบ้านแล้ว แล้วก็เตรียมรับรถไปรับน้องโบ๊ทที่โรงเรียนนะคะ สวยไหมคะทุกคน ความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของบ้านเรานะคะ หน้าตาคนขับโชเฟอร์เรา
นั่งกว้างนั่งสบายอย่างเงี้ย นั่งสบาย มีแอร์หลังไงมันวิทย์ไม่มีแอร์หลังร้อน
นี่นะคะ นั่งกว้างๆเลย7ที่นั่ง นี่ ภูมิใจมากค่ะ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของพวกเราบ้าน BMB ไป เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปรับน้องโบ๊ทกัน นี่เราขึ้นมาอยู่บนรถแล้วกำลังจะไปรับน้องโบ๊ท ดูคุณพ่อขับรถ อ๋อ เดี๋ยวขับแบบว่าชินมือแล้วก็จะให้สอนแม่ขับบ้าง ดูค่ะทุกคน แม่ตื่นเต้นดู ใจเต้นตึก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 เลย ดูที่นั่งกว้างๆเลยข้างหลังเอามีใครนั่งอยู่หรือเปล่า เฮ้ย ไป มาแล้วค่ะ พาน้องกลับมาถึงบ้านเราแล้ว ไข่หวาน นี่ ไข่หวาน ว้าว โอ๊ยหมาเห่าไม่หยุดเลยหมาจำรถไม่ได้ เปลี่ยนคัน นี่ คุณพ่อ <laughs> นี่ค่ะ น้องเออร์ติก้า นี่ เดี๋ยวเรามาดูภายในรถ อีกสักรอบนึง นี่ค่ะ แม่ตื่นเต้นมาก นี่ ดู เบาะสองเบาะสามเรา คุณพ่อพับนี่เตรียมรอน้องโบ๊ทมากระโดดเล่นเลย นี่ กว้างมากค่ะ ก็คือภูมิใจมาก จากน้ำพักน้ำแรงของพ่อและแม่ ต่อไปนี้ไปไหนเราก็จะแบบนั่งสบายๆแล้ว ไปเดี๋ยวเรา จะไปรับน้องโบ๊ทกัน รถมาถึงบ้านแล้ว กำลังไปรับน้องโบ๊ทนะคะ น้องโบ๊ทจะดีใจไหม <laughs> เตรียมผ้าห่มที่นอนพร้อมเลย ไปเดี๋ยวเราไปรอรับน้องโบ๊ทกัน เราเข้าไปรับน้องโบ๊ทแล้วนะคะ ดูซิว่าน้องโบ๊ทจะดีใจหรือเปล่าที่เห็นรถคันใหม่ โน่ น้องโบ๊ท
30 นาทีได้เวลาเลิกเรียน ขอให้นักเรียนทบทวนบทเรียน และช่วยผู้ปกครองทำการบ้านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
โอ้โหโอ้โห ใส่รองเท้าครับไป หิวข้าวเปล่า หิวเหรออ๋อหิวมากไหมอ่ะ อ๋อวันนี้อ่านหนังสือกับคุณครูยังครับ อ่านแล้วเหรอเอ้าไม่ได้อ่านสรุปไม่ได้อ่านหรือไม่ได้อ่านลูก ไม่เป็นไรไปอ่านก่อนไหมล่ะ โบ๊ทยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปขึ้น
ก็จะถึงไหนโบส
เอ้าแม่ไม่พูดเลยแม่บอกว่าพาไปดูพูดแค่นี้
แม่จะถึงไหนโบส
อะไรไหนดูสิ
แล้ว แน่นอน
อะไรของโบ๊ทแม่งไม่ได้พูดเลยสักคำเลย อะไรนะเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
รถ
โบ๊ทรู้ได้ยังไงใครบอก
เอาก็รถใหม่ไปลองตั้งนานแล้วว่าอยากได้
ว่าอยากเลยนะ
ได้
อยากได้ ไปเดี๋ยวเราไปดูดิว่าเซอร์ไพรส์ที่พ่อกับแม่เตรียมให้โบ๊ทมันคืออะไรกันแน่นะ เดินริมๆหน่อย <laughs> อะไร <laughs> จำได้ด้วยเหรอเคยเห็นรูปมาครั้งเดียวเองใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า เฮ้ยใช่เหรอ
มันไม่ได้
เฮ้ยใช่เหรอ ขึ้นผิดคันหรือเปล่า อะลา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  เฮ้ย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 อะไรเนี่ยเธอ ขึ้นรถผิดคันหรือเปล่า ใช่โชเฟอร์คนเดิมไหม โชเฟอร์คนเดิมป่ะบอสคนขับคนเดิมไหม
ไป
คนขับคนเดิมใช่ไหม ใช่ใครอะคนขับอะ
พ่อ
ดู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 เป็นลิงบนข้างเชียว โอ้ยโอ้ยพี่บอยปีนจริงๆด้วย ชอบไหมครับลูก
สัตว์
ดีใจไหมเนี่ย
เย็นเปล่าข้างหลัง
เย็นว่าเย็นว่าแอร์เย็นนะเย็น ดีใจเปล่า ดีใจทำไง
ครับ
ขอบคุณครับมันบอกว่าลูกบอกว่าซื้อรถให้โบ๊ท ดูหน้าเขาดีใจอะพ่อก็ดีใจ เออเออเออ ดึงอะไรดึงเอาหมอนว่ะ แม่ก็ดีใจโบ๊ท โบ๊ทวันนี้มีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์
อือฮึ
เราจะไปรับ น้าหวานน้าพึ่งแล้วก็ตายายไปกินข้าวกัน โอ้ เนี่ยกำลังจะไปรับน้าพึ่งดีไหมครับ ไปกันเลยไปต่อเลยหลังจากรับน้องโบ๊ทไปรับน้าพึ่งต่อ
ไปไม่ได้
พ่อบอกว่าห้ามอะไรโบ๊ท
บอส
ห้ามปีน
ห้ามปีนแล้วโบ๊ททำอะไร
ปีน อุ้ย แล้วก็ตรงนี้
ใช่
แปลกมาก
ทีเนี้ยโอ้โหปีนอีกแล้วทีนี้เราก็ไม่ต้องแบบว่านั่งเมื่อยแล้วใช่ไหมโบ๊ท
มันบังกระจก
ลูกบาล นิ่มมาก
นิ่มมาก
ลูกของลูกกับของเป็นบ้าง เทมองอะไร 4 5 6 7 8
ไม่ใช่ข้างนี้มันไม่ได้เป็นแอร์ข้างนี้มันเป็นลมดูดเข้าลูก
อ๋อ
นี่เปลี่ยนชุดเรียบร้อย ไปรับใครครับหลังจากนี้ เอาลง รับน้าพึ่งกับตายายแล้วก็น้าหวานไปทานข้าวมื้อเย็นกันฉลองรถใหม่
โบ๊ทคิดว่าเขาจะเห็นโบ๊ทไหมเขาจะคิดว่าโบ๊ทเป็นผีเด็กหรือเปล่า
โบ๊ททำอะไรอ่ะลูก
เพราะว่าเขาจะเห็นโบ๊ทเป็นผีเด็กแน่ๆเลย
ว่าโบ๊ททำอะไรอ่ะ ไม่เคยได้มองข้างหลังไง ถ้าเป็นรถลุงเอกมันมองข้างหลังไม่ได้มันติดตู้ นี่รถเราเองแล้ว รถไม่ค่อยติดน่าจะรับนะพึ่งไม่ช้าโบท
กลัว
ไม่สนใจแม่พูดเลย
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
มาแล้วรับน้ำผึ้ง
ไม่รักนั่นแหละ
วันล็อก
ไม่ได้ล็อกเอาล็อก
ล็อก
เอาเปิดเลยพึ่ง
สวัสดีค่ะ ไปรับตายายกับน้ำหวานต่อ
น้ำหวานจะนั่งไหน ไม่แต่ยังนั่งข้างหน้าแต่ยัง ขายาวกว่า
ไม่
ไม่แม่จะให้ตายายนั่งเบาะสองน้ำหวานกับน้ำผึ้งไปนั่งเบาะสามโบ๊ทก็ไปนั่งนู่นท้ายรถ
ร้อนบนไปนั่งกันดีไหม
ไม่
จะให้กระเป๋านั่งนะ
เย็นไหมเพื่อนข้างหลัง
เย็นอยู่ อ๋ออยู่ข้างบน
ไม่เย็นหรอกตอนนี้เดินมาเหนื่อย <laughs> เดินมาไกลจากในมอ
บาร์บี้
ไปรับตายายเดี๋ยวโทรบอกน้าหวานว่าเตรียมตัวมาได้เลย พ่อถอยรถนะคะ รอรับตายายไปทานข้าว รอตายายออกมา จากบ้าน กับน้าหวาน คุณยายคุณแม่มาแล้ว <laughs> ไงเป็นไงสวยไหมรถสวยไหมแม่ แม่ทำหน้า น้าหวานกับคุณตา ไป เดี๋ยวพาไปกินข้าว ฉลองรถใหม่ พบกันทั้งบ้านแล้วดู
ไอโฟนก็อยู่
น้าฝนน้าฝนหรือน้าฝน
ป่าคุยอยู่เนี่ย
แม่
ป่าดิ
ว่างไหม ว่างไหม
ไปฟันสวย
นั่งสบายไหม น่ะทำหน้า พาไปกินข้าวกันค่ะ
เป็น
ไม่เป็น พามาที่ร้านอาหารบ้านเคียงน้ำ พาคุณแม่คุณพ่อและก็น้องสาวมาทานข้าวฉลองรถใหม่ ค่ะเราอยู่ที่ร้านอาหารบ้านเคียงน้ำปทุมธานีนะคะ พาที่บ้านมาทานข้าวอยู่ริมแม่น้ำเลย น้ำผึ้ง นี่ค่ะน้องสาว พ่อกับแม่ดีใจ
ดูนะหวาน
ขาวแล้ว
นี่อีกคนนึง พี่โบ๊ทรอข้าว
น้ำผึ้ง
น้ำหวานทำแตกแล้วโบ๊ท
ข้าวมาแล้วนะคะแต่ยังมาไม่ครบ
เดี๋ยวค่อยดูนั่งกินข้าวก่อน
แกงส้มอร่อย
อร่อยมากค่ะกับข้าวใกล้หมดแล้วดูสิ ดูพี่เลี้ยงเด็ก แทนนาน่าเหรอหวาน
ฝึกไว้ฝึกไว้ อีก20 ปีมันจะมีลูกไหมหวาน
อร่อยไหมคะน้ำผึ้ง ตอนเด็กๆข้าไม่ดื้อนะถามป๋าสิ
ตกน้ำตาย
น้ำตาย
ไม่ได้เหลา
ปลาช็อตฟิวมา
ป๋าช็อตฟิวค่ะ
แล้วจะเหลาดึงผมให้นะน้ำตายจะเยอะเกินกินมัน
กินกันอย่างอร่อยนะคะ กินเสร็จก็จะไปส่งน้ำหวานกลับบ้าน อร่อยมากค่ะ
อยู่ให้แม่เนี่ย
บอกไหนไหนต้องบอกมาสิว่าเติมข้าวคนละกี่จาน
หมดเลย